สวัสดีค่ะชลัคนาราศีพฤษภแล้วก็ราศีพฤษภนะมาพบกับการดูดวงนะประจำเดือนมีนาคมแต่เป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องขออภัยนะมาทำคลิปต้นต้นเดือนเราไม่ทำไม่ทันนะคะก็มาทำเอาปลายปลายเดือนนิดนึงเนาะเตือนอะไรกันสักนิดนึงนะคะช่วงปลายปลายเดือนสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วก็ราศีพฤษภเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะคิดให้รอบคอบนะคิดก่อนจะทำนิดนึงนะคะอาจจะพบเจอปัญหาที่ไม่ได้คาดคิดอยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาให้เราแก้แบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะมีเรื่องให้ตกใจอยู่บ่อยๆในช่วงจังหวะนี้นะมาดูเรื่องการเงินการเงินมีจังหวะดีๆในเรื่องของการลงทุนนะประสบความสำเร็จหลายๆด้านนะไม่ว่าลงทุนหรือว่าจะเอาเงินไปทำเกี่ยวกับการค้าการขายแล้วก็มีโอกาสได้กำไรได้รับผลตอบแทนที่ดีนะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงด้วยในเดือนนี้เนาะแต่ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ อ่ามันมีโอกาสเรื่องของการเงินมันมีโอกาสหลายๆทางอ่าแล้วก็บางทีโอกาสมาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะอ่ารับไม่ทันบางทีมันก็อ่ามีมีโชคลาภจากการฟุกๆบ่อยๆแต่ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายด้วยนะรายจ่ายที่จะเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันรายจ่ายที่ไม่ได้คิดไม่ได้เกิดจากการวางแผนของเราไว้ผิดแผนอยู่เงี้ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อ่า มาดูเรื่องของการงานการงานจริงๆมันมีจังหวะโอกาสได้รับ มอบหมายงานสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไว้ใจเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะแต่ทีเนี้ยในเดือนนี้ปัญหาเยอะนิดนึงนะมีให้เราแก้ไข อ่าหลายๆเรื่องหลายๆทางนะแล้วก็ระวังเรื่องของการแสดงออกทางสีหน้าทางอารมณ์ต่างๆของคนพฤษภด้วยในเดือนนี้นะแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆอย่างที่บอกเนาะคือเป็นจังหวะถ้าสมมติทำงานเนี่ยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมผู้ใหญ่ดีนะแต่ทีนี้บางทีบางทีผู้ใหญ่รักเกินไปมอบงานให้เราหลายทางเกินไปบางทีเราอาจจะทำไม่ค่อยทันอันนี้ต้อง บริหารจัดการเรื่องเวลาของตัวเองด้วยกันแล้วกันนะคะอืม แล้วก็ส่วนในเรื่องของผลงานอะไรต่างๆเนี่ยมันโดดเด่นกว่าคนอื่นอยู่แล้วแต่ละงานมันจะหนักนิดนึงนะชาวพฤษภนะคะอ่ามาดูเรื่องของคู่ครองคนรักคนรักก็ดีในเรื่องของการสนับสนุนนะแล้วก็ให้คำแนะนำหลากหลายทางในเรื่องของการสร้างรายได้หาโอกาสเรื่องของการเงินการทองนะแต่เดือนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องคำพูดเวลาอยู่ใกล้กันนิดนึงเท่านั้นนะคะ อ่า มาดูเรื่องของอ๋อคนโสดคนโสดคนโสดจริงๆเดือนนี้มันเหมือนชีวิตวุ่นกับเรื่องของการ การทำงานและการการสร้างรายได้เป็นหลัก เรื่องของเพศตรงข้ามบางทีเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่เนาะอืมแล้วก็มาดูเรื่องของสุขภาพสุขภาพช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพด้วยบางทีมันจะปวดแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของ อ่า อุบัติเหตุ อุบัติเหตุของเราเนี่ยมัน ถามว่ามันมันจริงๆมันมีช่วงต้นต้นเดือนไปแล้วนะพอปลายเดือนอย่างเงี้ยอุบัติเหตุมันไปไปอยู่จนมุมมุมอื่นละ นะแต่ทีเนี้ย ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอะไรเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะอันนี้ก็ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะกลัวท่านลื่นล้มอะไรเงี้ยหรือว่าจะพาท่านเดินทางไปไหนเงี้ยก็ต้องให้ระมัดระวัง เอออุบัติเหตุเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เราด้วยนะคะแต่ว่า อย่าลืมเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพจริงๆนะมันมันมันเกิดจากการเหมือนงานเราเยอะพักผ่อนไม่เพียงพอมันจะออกมาแนวนี้นะคะอย่างนี้ก็บริหารจัดการเรื่องเวลาของตัวเองด้วยกันแล้วกันนะคือเหมือนเดือนนี้มันจะมีภาวะเรื่องเครียดหลายๆเรื่องเหมือนกันแต่มันมีทางออกเนาะคือข้อดีมันคือ อ่ามีความเครียดมีปัญหามีสิ่งที่ต้องวิตกกังวลแต่สุดท้ายก็แก้ปัญหาได้แต่ช่วงที่เราชุลมุนกับการแก้ปัญหาต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนมีนาคมเนาะเราก็จะน่าจะพูดกันสั้นๆนะว่าเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของอ่าพูดถึงเรื่องของดาวย้ายรวมกันทั้งสามดวงอีกทีนึงนะเป็นภาพรวมนะคะก็เดือนนี้ก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันเดือนหน้าอีกทีนึงนะคะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ